ลัคนาสถิต ราศีของชาวราศีมีน ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม จนถึงวันที่ 12 เมษายน บุคลิกภาพ นิสัยของชาวราศีมีน จะค่อนข้างรักอิสระเป็นคนช่างฝัน ชอบ เรื่องโรแมนติกเย้ายวนใจ ใจอ่อนความรู้สึกละเอียดเป็นคนรอบคอบ หาเพื่อนง่ายจริงใจกับเพื่อนฝูง วางใจคนอื่นง่าย มีความสามารถหรือ หัวไวด้านศิลป์ มีลางสังหรณ์ ราศีนี้มีสัญลักษณ์เป็นกลุ่มดาว รูป ปลา2ตัวกลับหัวกลับหาง สำหรับสาวราศีมีนเป็นคนที่มีพลังความคิดมีอุดมคติประจำใจ ร่างเดียวแต่มาพร้อมกับสองบุคลิก สำหรับหนุ่มราศีมีนเป็นนักฝันที่ยิ่งใหญ่ มีศิลปะในหัวใจ บางครั้ง ตัวเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง เพราะเขามีสองบุคลิก สำหรับอ c เซสซอรี่ ของชาวราศีมีน อัญมณี อเมทิสต์ พลอยสีม่วง สีเป็นสีน้ำทะเล หรือสีฟ้าอมม่วง ก็ได้นะครับ20 วลีเด็ด อย่าเดาใจชาวราศีมีนไม่สำเร็จ ไว้ใจได้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม เรื่องเอาตัวรอดน่ะหายห่วง เพ้อฝัน จินตนาการของโปรด อารมณ์คล้ายพายุ ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์เธอแปรปรวน เจ้าคิดเจ้าแค้นโกรธง่ายหายเร็ว ตลกเฮฮา วลีโดนใจ I believe ฉันเชื่อ